โอเค เจ้าปูน้อยเดี๋ยวไบร์ทกำลังพาไปทะเล
อ่าเดินไปปล่อยทะเลเลย เออ ไปแล้วเอ้ยอีกนิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำมา อ้า ได้พ่อเอาน้ำมาให้แล้ว นั่งเลยลูกนั่งเลย
จะไปรดอันนั้นอ่ะ
อ่ะรดเลยเดี๋ยวพ่อหยิบให้ อ๋อหนูรดน้ำใส่นี้ จะได้เอาปลามาลอยได้ใช่ไหม
จะใส่ปูลงไป
อ๋อจะได้ใส่ปูปูอยู่ไหนปู เรามีปูใช่ไหมเฮ้ยพี่เบสจับปูมาเมื่อคืนน่ะยังอยู่หรือเปล่า อ๋อนี่ไงปูปูอยู่ในนี้เอามาเทเลยลูกเทเลย
ปูข้างใน
ใช่ใช่เอามาเทเลย
น้ำมันก็เริ่มเยอะ
เทเลย ปูออกมายัง
ออกมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพื่อนเห็นปูไหม
อยากตกปู
นี่ไงปูปูเฮ้ยปูของจริงมันเดินได้ด้วยนะ ตกปูได้ปะ <laughs> โอ้พี่เบสมีวิธีการจับปูเหรอ
ปูมันดิ้นเหมือนกระต่ายเลย เหมือนกระต่ายตอนที่เราอุ้มเลย
จะเอาอะไรไปตักมันอ่ะ
ว้าว
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พอแล้ว
เฮ้ย
ปูมัน ตายเหรอ
อืม
ชอบน้ำทะเล พี่เบสจ้าพี่เบสเราจะเอาไม้มาเคลียร์
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
หนูจะเอาไม้มาเคลียร์พี่เบส เอาไม้มาเคลียร์
โอ้ยปล่อยปล่อยหลบพี่เบส ให้น้องมา
ตูตาดิดูตูตา ไม่เว้ยตูตูตาดิดูตูตูตาดิดูตูตู ตาดิดูตูตูตาดิดูตูตาดิดูตู ตูตาดิดูตูตู งงไหมงงว่าตูตูตูตาดิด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 ูตูตู
ว้าว
ตุปไตปไตตุปตุปตุปตุ
อยากจับมาก
โอเคเดี๋ยวเราเอาปูไปปล่อยกันเดี๋ยวปูตาย
อยาก
ปูตะไปปูตะไปปูตะไป
อ่าให้บายบายบายให้บายเอาไปปล่อย ใส่ใส่ใส่กระชอนไปเออ
ทำไมอ่ะ
ไปเอาปูไปปล่อยเราสงสารปูเอาปูไปปล่อยทะเล
ไว้เราอยากเอาไป ปล่อยเราต้องเอาไปปล่อย
ใช่
ปล่อยไหนไหนอ่ะ
ปล่อยลงน้ำทะเลไปเลย
ทำไมอ่ะ มันร้อนเหรอ
ใช่ปูมันร้อน
มันตายใช่ไหม
ใช่
โอเคเจ้าปูน้อยเดี๋ยวไบค์กำลังพาไปทะเล
อ่ะเดินไปปล่อยทะเลเลย อ่ะปล่อยตรงนี้ โอเค นี่ปล่อยปู ไปเลยเจ้าปูน้อยไปเอาเอานิ้วดันมัน เอานิ้วดัน เออ ไปแล้วปูน้อยกำลังไปแล้ว
ไปไป
ไปไปลงน้ำไปเลย
ลงลงมันไม่ลง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวมันก็ลงมันมาหากล้องก่อน
มันไม่ถ่ายกล้อง
ขุดรูขุดรูให้ปูอยู่
มันไม่ไป
ทำวงกลมไว้ นี่ทำวงกลมไว้ปูจะได้อยู่ในวงกลม
เออ มันออกมาไม่ได้
อ่ะลองเอานิ้วแตะสิ เออปล่อยมันไป หรือว่าใบตักตักเอาไปใส่ในน้ำเลย
ตัวสินะพ่อแบงค์หยิบให้หนูหน่อย
อ่ะไปปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้ ไประวัง อ่ะปล่อย เออ ไปแล้วเอ้ยอีกนิดนึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำมา
ครับปูไปแล้ว
เอ้ยปู
มันไม่โดนน้ำอ่ะ นี่ ไม่คืน
ปูจะได้กลับบ้านแล้ว น้ำมาแล้วน้ำมาแล้ว เอาใบตักลงน้ำเลย ใบจับเลยมือจับ
มันหนีป่ะ
เอามือจับอย่างนี้เอามือจับอย่างนี้จุบ เฮ้ย
มันเกินหนีบอ่ะ
ไม่กีปูยังเล็กอยู่ปูมันหนีไม่เป็นจับเลยลูกเอามือกำเอามือกำเบาๆต้องจะต้องใช้เอามือกำลูกเนี่ยเอามือกำแบบเนี้ยแบบเนี้ย
แบงค์เอาไปใส่ในน้ำให้หน่อย
อืมเดี๋ยวพ่อปล่อยปูนะ ปูปูน้อยไปไปดีๆนะ
ระวังแมงกะพรุนนะ
ไปแล้ว
จะขึ้นมาป้า
ปูไปแล้ว
ยังเลย
ไหนอ้าวปูอยู่นี่เหรอปูทำไมไม่ไปอ่ะ
ปูมันถ่ายกล้องเฉยๆ
อ๋อปูมาถ่ายรูป
ไอ้
ปล่อยมัน ไป ปล่อยปูไป บ๊ายบายปู
บ๊ายบายปู
แล้วเจอกันนะ
ไม่อยากลงน้ำไปลงนะ ไหน ไปแล้ว
เล่นน้ำทะเลไหม
เล่น
อ่ะไปนั่งเลย นั่งตรงนี้ได้เดี๋ยวพ่อดูแมงกะพรุนให้ถ้าแมงกะพรุนมาเดี๋ยวพ่อเป็นคนบอก
เย็นมาก โอ้ยเย็นมาก น้ำเย็นมาก ว้าว อย่าดึง
<laughs> มันเป็นทรายเลยอ่ะ
ยาย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอยู่ข้างหลัง เฮ้ย อะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไงอ่ะ
อะไรอ่ะลูก ไปหยิบเร็วไปหยิบเร็วหยิบได้หยิบได้ เร็วมาช่วยกันเร็ว เฮ้ยเราเจอปลา เร็วมาหยิบเร็วพ่อแบงค์ช่วย แมงกะพรุนไม่มีพ่อดูอยู่เร็ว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  เร็ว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 อะไรไม่รู้เนี่ยไปลงมาอีกก้าวหนึ่ง อึบอึบอึบ อึบเร็วอึบโอเค เร็วเร็ว เร็วอะไรอยู่ข้างในลูก อะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ปลา
เฮ้ยปลาดิ้นเหรอ เฮ้ยปลามันดิ้นได้ไงอ่ะแกดูดิบอกโยนไปตรงนู้นเลยโยน เอ้าเอ้าไม่แตก มันไข่มันยังไม่แตกเดี๋ยวพ่อลองดูสิ อะไรอยู่ข้างในเนี่ย อุ้ย อุ้ยใบปลามันยังดิ้นอยู่เลยไปมาจับหน่อยเร็วจับปลาดิ้น ปลาดิ้นปลาดิ้นอุ้ย ไหนเอาปลาตีแก้มดิ ปลาตีหน้าได้ปะ อ๋อ <laughs> ปลามันดิ้น
ดินอ่ะ
เออ
เอาไว้ว่ายเร็วๆ
ปลามันดิ้นน่ะ
ล้อเล่น
เฮ้ยอะไร อะไร
อยากลง
เบสดูนี่ เบส <laughs> ปล่อยปลาดิเบสปล่อยปลาเฮ้ยเดี๋ยวปลาตายเอาไว้ในนี้แหละ ใช่ต่อไปเดี๋ยวเราดูสิ ว่าอะไรมันจะลอยน้ำมาอีก